这是 afternoon tea 的吗？后边，
啊？
这是 afternoon tea 啊，
我不知道啊。
下午茶吗？这个是下午茶吗？哥哥要买什么啊？
买了
给妈妈看，这是什么？
砂糖橘。
啊，弟弟要买什么？这是什么？
啊，我不知道。他买的烤鱼。
这是什么？烤鱼。那还有妈妈还要买啥呢？烤肉，还有ขนมครก。这个是什么？
椰子
椰子。
还是椰子冰沙？
等大大在吗？他不在这里。我们再来农场哇，这个要干嘛呢？我们去看榴莲。大的，应该待在那边吧？
他在哪里？
不知道。
我打嘞。
妈咪也不知道哎，应该在这边了，过来看。
我帮你打给他。
不用了，我们走路去就好了。
不是。
这里啊， <laughs> 你还叫他？他在哪里？ <laughs> 你看，
他是他刚才回。
水很要小心这里啊，小心啊，水很少。我们以前在这里有水，现在都没水了。大嘞，大亮在哪里？
我看不到大脸。
大亮的大亮，小心小心！
你带我去找大脸。
这里这里，
一直都没了。
青蛙哎，大亮的青蛙，我们去看青蛙。
哪里？
我们抓青蛙是煮麻辣。
他
啊，好多好多，来，
哪里？
里面。
我怎么都没看？
啊，门在哪里？门口在这边吗？
啊！我怎么都没看到？
我看到了。哦，好难进去，好大只哦，看到吗？找这个爸爸，这边不行啊！你在干什么？大亮受不了了，来，
我小心一点。他打的，
不行，那边好大只，
他嘞？
叫大亮抓回去，要吃吗？
不要，
为什么？
在哪里？
你要吃你叫。
煮麻辣，哇！你看那边超大的，你去抓。 <laughs> 再这样子。哦，不要在那里啦，要掉下去哦。
大人，大人，
<laughs> 他不在，不知道去哪。不用了。สาธุ嗯，不知道哪一个可以削。
嗯，我走。
好。
我怎么上来了？
哎，要小心，哥哥，哥哥拿那边吧，弟弟的最后那个。 <laughs> 加油！加油加油！哥哥小心啊，要掉下来了啦！没力了吧？
他拉着我，
<laughs>
米娜，米娜，米娜，小心。
Good morning，又刷牙了，哈喽，嘿嘿，弟弟啊啊啊啊，又刷牙了，嗯，刷牙了，没带你去玩玩，你不要去，你走吧，刷牙吧。嗯，มื้อนี้คือบ่มีแดดแม่ ฮะ ว้าวันนี้ไม่มีแดดนะคะ มีหน้าเด้ <laughs> อยู่ใส่ ไฟใส่ ไฟใหม่ มาเหลือตัว มีดอกไม้ตอนเช้านะคะ มีนาทำอะไร กินอะไรลูก กินข้าวเช้าเหรอ หนาวไหม หนาวไหมคะ หนาวไหม หนาวเหรอ อืม <laughs> ผักตอนเช้า จะให้ดู ต้นมะขามเทศที่บ้าน นี่ คุณยายบอกว่า ยายพันธุ์บอกว่ากินไปหลาย วันละโอ๊ยเมียนะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ มีอีกไหม นี่กินไปหลายรุ่นแล้ว อันนี้ยังไม่สุก อากาศดีมาก ในพันกวาดบ้านนะคะ ผู้ที่ไม่ยอมให้บ้านสกปรก มะม่วงของเรานะต้นมะม่วงเยอะมาก เราพาทัวร์สวน คุณยาย เมื่อวานนี้โดนไฟไหม้ นี่ นี่ ประมาณไฟไหม้ตรงนี้นะคะ ต้นมะละกอ เสียจุยเสียจุยต้นมะละกอเหี่ยวเลย ไฟไหม้ ดูดอกมะม่วงสิทุกคน mango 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 เยอะมาก ดกแท้ดกแท้วัน สงกรานต์นี่ ดูกล้วยคุณยาย กล้วยหอม พาทัวร์สวนคุณยาย โอ้ โอเค โอ้ คันนี้ก็มีนะจ๊ะ อากาศดีมาก ชูฟู
ใบมันโลนมันหนาวแห้งใบมันโลนมันสิออกดอกใบกับยอดออกมาพร้อมกัน
นี่เด้ดอกกับบักลายได้ล่ะ
ดอกกับอันนั้นร่วมกันใบกับมันโป่งดอก
นี่เด้
พูดมันสูงสูง
คุณน่ะ ว้า สิได้เป็นหมากบ่นี่
จัก
ต้นนี้สิได้กินก่อนละเบิ่งทรง
ต้นส้มอันนั้นต้นมันเป็นปีกายนี่มันกำลังเป็นชิปิ
หมอ
โลดร่วงจอไปตัดแล้วต้นนั้นไม่กินเขาก็
ทุเรียนนะคะ มาดูต้นทับทิมคุณยายนะคะต้นทับทิม ว้ายบักทับทิมแม่คือว่าเอาลงมา
ลงมาอย่างบ่
บ่กินเตี๋ย
ต้นงา
งาออกมาบ้านยายหลั่นนะจ๊ะ <laughs> ต้นอยู่พี่ต้นอยู่นี่ต้นอยู่ในบ้านแต่ว่างามาอยู่พี่ นี่ผักยายหลันสวยมากจ้ะผักยายหลัน นี่ เดี๋ยวจะมาขโมยผัก เด็กๆยังไม่ตื่นเลยเรียกอีกครั้งแล้ว 起来了吗？这是要几点年吧？
刷好了。
说好了，怎么那么帅？托比亚，托比亚。米娜
米娜，米娜
，Hello，เอาคือบ่มีอหย่าง
ยุ่มไว้อยังหันละปากน้อยๆ
เออ
มีนาเชียว
เอาเหรอ
มาเนอะ
ใครมา
ร้านอาหารแม่
เราจะไปร้านอาหารกันนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าร้านเปิดไหม
แคมปิ้ง
แคมปิ้งแคมปิ้ง เมืองทางร้านอาหารพี่น้อง มีนะหิวไหม
หิวไหมตอบ
วิวสวยไหม
ตอบ
ฮะ <laughs> อายกล้อง很漂亮吗？
นั่งดีๆนั่งดีๆ
风景好漂亮啊，玛丽觉得。
我们那条河过去是泰国。
มันซื้อร้านซื้อๆว่านี่ อยู่มันพันพักเป็น
嗯
กินเป็นก็ได้ลูก
嗯，ให้ยายพาดูดิ
พันมาทางใด
เอาหมูเข้าใจหน่อยเถอะ
มันทำไงให้กับปากก็ได้ เป็น
可以吧？就这个。
เยอะว่ะ
嗯，就这样。
แต่ว่าเก็บไปเก็บหลายได้หล่ะผู้ที่สองที่สาม
แต่ว่าเจ็บท้องมันเจ็บใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าไปเห็นอยู่ในคลิปเขาน่ะออกท้องสองร้อยท้องกากาอยู่
哎，那边怎么会有一个池子？
ตีแบบปาก มันโคตรมันโคตร
咱们。爸爸开车可以开去两国。
嗯，要从有那边要去哦。
เห็นไหมไร
过来看看，你看，他说这里是他的肚脐，
这条河。
对，他的สะดือแม่น้ำโขง这里。
这是石头吗？
对，在石头里面。
我要去石头里面。
要脱鞋子。
要脱鞋。
对，要不要脱？要进去吗？先去要脱鞋子。
要。脱在。
对对对。
ถอดรองเท้าค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยไปไปไปสาธุสาธุ这边坐着。
เจ้ากับนางหยาดแล้วเกิด คือเอากราบลูกกราบเฮ็ดดีๆมีนางทำดี
不是，你看ยาย你看ยาย对，你看ยาย对，
ๆทำดีลูกครับ
三次就好了，三次就好了。
太多次会怎样？
啊，全部都是石头，石头很大哈，很大吧？
好像我们缩小了。
那我们现在在你这里叫什么庙？วัดอาหง
What a home！
对。อ๋อค่ะ
งาม
มากินข้าวกันนะคะ อุ้ยวันนี้สวยจังเลย มากินข้าวนะคะ เอานั่งนั่ง เอานั่ง
ย่านมันหนาว
เห็นว่ามีหน้าเรือลำนี้หน่อยหนึ่งมีหน้าน่ะ
วิวสวยมาก
ใส่ดาก
เอามีหน้าใจป้าไปเรื่องหาแม่งเลย
พูดแล้วพูดแล้ว โอ้ย เก๊กท่ารอเหมือนแน่เก๊กท่ารอ เก๊กท่ารอเหรอพูดลังคน ใส่
คนก็งาม
ทารีบพร้อมตี
ฮะบ่ล่ะ
<laughs>
กูน้องว่าน้อง
你要坐哪里？要跟人家坐这里哦。
ตัวหลายก็คนพุ่นละบัด
<laughs>
น้อง
หยอดน้ำตาให้ไปพุ่น
แดด 这个还好吧？
ซุมื้อ
嗯。
I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby.
มันจะค่อยเมื่อบ่ล่ะ
ติดบ้านเฮา
เอ้ เอาละมาเอาละไป
เอามอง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 
อ่ะหนึ่งสองสาม
สาม
Happy birthday to you พี่มาตบมือสิลูก
Happy birthday เอาตัวมือ
Happy birthday to you Happy birthday to me นะ Happy birthday to you เอาอธิษฐานอธิษฐานว่าอะไรคะ
อธิษฐานลูกอธิษฐานให้อยู่ดีไม่แห้งให้เรียนหนังสือเก่งๆเอาเป่าเป่า มองมองมอง อธิษฐานเอา
อธิษฐานเนี่ย
มันเราอยู่ในใจมัน
อาจารย์เสร็จหรือยัง
เสร็จหรือยังคะ อธิษฐานก่อน ให้หนูเลย เออให้หนูอยู่ดีไม่แห้งเรียนหนังสือเก่งๆไม่เก็บให้ใคร
เอ
เอาเป่าบัดนี้เป่าเป่าเร็วเป่า
อเอาเปล่า เป่าเค้ก
เป่าไฟ
เออเป่าเค้กเป่าเค้ก
เป่า เออ
เฮ้ บ่เป่าก็บ่มีคนได้กินได้อยู่นี่
<laughs>
วันนี้จะเดินทางต่อไปโคราชแล้วจ้า แต่บางคนยังไม่ตื่น กระเป๋าอะไรก็ขนเสร็จแล้ว อาลูบาบาญาจอแล้ว <laughs> 进来啦了，嗯，走了啦，你看怎么办？
那他自己回 Taiwan 了。
嗯，好吧。哇，丫的家好舒服哦，有风有风，你看，ลมเย็นมากค่ะ ว้าว ฮัลโหล วันนี้จะไปแล้วนะ เอาก็ยังใส่สูทสวยหมู่บ้านตัวนี้ <laughs> 嗯，要回家了还要洗。เอาขี่ก่อนกลับนะคะ สักรอบสองรอบ
รอบสองรอบ
在哪里钥匙？
แม่ไว้ใส่
绕一圈，绕一圈的好是，我在开心。还要骑吗？还要一圈吗？还要骑一圈吗？啊，一圈一圈。
没你刚才我上车的时候，弟弟就开始我。
จะกลับแล้วนะคะ จะ bye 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 กลับแล้ว ตาแดงกินข้าวอยู่ เอาป๋าคือว่าเอามาให้หมาบอกเปอร์
มาบอกเปิดตัวนี้ละกิน
หมาบอกเปอร์ตัวนี้กิน
เอาเพื่อเท่าแล้วได้กิน
คุณยายหนาวนะคะ คุณยายขี้หนาว
หนาว
ใส่เสื้อแขนยาวมืดมือ
ตลอด ค่ะเออ
<laughs> อายไหมครับจ้ะ
ไอ้ไหวงามนะสวัสดีสวัสดีป้าหรือยังสวัสดีค่ะก่อน
bye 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ ป้าด้วยสวัสดีค่ะป้าด้วย เออป้า
แม่เปรี้ยวแม่เปรี้ยว
แม่เปรี้ยว
สวัสดีแม่เปรี้ยว
แม่เปรี้ยวป้าเออฉัน
โอ้ยค่ะ ต้องแม่เปรี้ยวดิ bye bye
Chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, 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 you've got me chasing waterfall.